ดูเลยว่าเคสนี้ต้องบอกว่าคุณแม่นะลูกสองแล้วโอ้
โอ้โห
นี่ก็หุ่นคุณแม่จริงๆเหรอเนี่ยการเสริมหน้าอกไปสามเดือนเนี่ยมันมั่นใจขึ้นแล้วหน้าอกมันสวยขนาดไหนเป็นตัวนี้เลยโมติว่าเออร์โกโนมิกค่ะ สี่ร้อยซีซี เต็มมากเห็นไหมว่าเวลาคุณผู้หญิงยืนเนี่ยมันก็จะเป็นทรงหยดน้ำแล้วก็หน้าอกสามเดือนเนี่ยคุณผู้หญิงหน้าอกนิ่มหรือยังคะตอนนี้
เริ่มนิ่มแล้วค่ะ
เริ่มนิ่มแล้วใช่ไหมแล้วแบบสามเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างเราไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างคุณพี่
ทะเลค่ะ
BIKINI มีไหม
มีค่ะ
อวดน้องหน่อยได้ไหม BIKINI สวยๆด้วยโอ้โห
โอ้โห
สับปะ
สับมากโอ้โหปังมาก
โอ้โห อุ้ยเซ็กซี่มาก
เออเซ็กซี่ไม่ไหว
เซ็กซี่มาก คุณผู้หญิงขาหลังเสริมหน้าอกไปเนี่ย feedback จากเพื่อนๆจากคุณแฟนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ แฟนก็บอกว่าดีค่ะ
สวยนะคือแบบว่ามันทำให้สรีระเราดูเป็นยังไงบ้างคุณพี่
ค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ แต่งตัวง่ายขึ้น
อืม แต่งตัวง่ายขึ้นถ้าเป็นแบบแต่ก่อนเนี่ยอาจจะแบบต้องมีตัวช่วยหรือเปล่าเวลาใส่ BIKINI
<chuckles> มีค่ะ
แบบดันอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่
ใช่ค่ะโกย
เออแต่ตอนนี้ไม่ต้องดัน
จ้ะ
คุณผู้ชมแผลเสริมหน้าอกสามเดือนกับซิลิโคนขนาด สี่ร้อยซีซี นึกภาพตามว่าใส่ซิลิโคน สี่ร้อยซีซี เข้าไปในปากแผลเล็กแค่ไม่เกิน สามถึงสี่ เซนแค่นี้คุณผู้ชม
ใช่แล้ว
ก่อนจากกันไปคุณผู้หญิงขาขอหนึ่งโพสเซ็กซี่เซ็กซี่ได้ไหม
นี
นี่
่